อือหือ ค่อนข้างที่จะนานแต่ว่าไม่มีเสียงคืออะไรไม่รู้ อ๋อ ก็ขำแล้วแล้วก็ ยกมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนอ่าไม่ใช่ ว้าว โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วย Shut up โอเค ก็ขอกราบสวัสดีเปิดคลิปอะไรวันนี้แต่ละคลิปก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีตัวนี้กันด้วยนะในเกม Roblox เนาะนะมีชื่อว่า AnimeRangerX นะครับผมแบบแบบนี้เนี่ยก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการแจกโค้ดแล้วก็สอนวิธีการเล่นบอสอีเวนต์ไปใช่ไหมคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำตามคลิปที่แล้วเลยนะผมที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือมารีวิวเทพเงานั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมใส่ชุดของซิดคาเกโนอยู่นะครับโอเคก็เป็นตัวระดับ secret นั่นเองนะผมเป็นตัวที่แบบว่าหมดแล้วหมดเลยตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองหมื่นเจ็ดพันแล้วนะผมเวลาที่ผมเอ่อทำคลิปอยู่นะตอนนี้นะผมอย่าลืมไปหามากันด้วยแต่ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มัน drop ง่ายมากนะผมคือเอ่อผมลงไปไม่กี่ตามันก็ drop แล้วแล้วก็โอเคคนในกลุ่มเกมเนี่ยนะค่อนข้างที่จะ drop เร็ว กันมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพูดทำทำเพลงนะฝากด้วยนะกดไลค์ให้คลิปนี้แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ดู stat คร่าวๆกันดีกว่านะผมก็ stat ที่ผมเอ่อทำให้ซิดตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Triple S ทั้งหมดเลยนะผมก็อืมก็ถือว่าดีอยู่นะผมเป็นตัวที่พันแปดด้วยนะ มานะผมแล้วก็ buff เนี่ยจะเป็น buff เอ่อโมนาสนะผมหมายถึง buff buff ศูนย์จุดหนึ่งอะนะผมประมาณนั้นเลย แล้วก็ curse ที่ผมใช้ตอนนี้ผมจะใช้เป็นเอ่อ curse ของ ability นะผมใช่ไหมนะมันคือ curse ของไอ้ skill ใช่ไหมผมว่าซิดเนี่ยคือผมไปลองมาละเกมหนึ่งคือ ตีเบามากเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะผมเออแล้วก็ผมมีโค้ดมาจากใต้คลิปด้วยนะเป็นโค้ดแจก reroll นั่นเองนะผมใครที่อยากได้โค้ดนะก็ไปดูใต้คลิปได้เลยนะผมไปรีวิวกันดีกว่านะฮะ บราผมค้างอยู่หน้านี้นานมากๆ เมื่อไหร่มันจะ warp ให้วะเนี่ย โอเคในที่สุดคือตะกี้ค้างอยู่ประมาณสองนาทีอะเออ โอเคเราก็จะกดเริ่มเกมไปกันก่อนเลยนะผมซึ่งค่าวางซิด เออเหมือนผมจะไม่ได้ยังไม่ได้ทำไอ้ limit break ให้ซิดด้วยนะนะผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอลบพวกตัวละครพวกนี้ทิ้งไปก่อน โอเคนะซึ่งเราจะวางซิดมาก่อนละกันนะแล้วก็ เออนานมากลืมผมลืม limit break ให้เขานะก็เวลาโจมตีเนี่ย ก็ evade เนี่ยอันนี้ยังไม่ใส่ของสักชิ้นเลยนะเออก็โอกาสโจมตีโดนเนี่ยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เอออันนี้คืออะไรไม่รู้นะแล้วก็ evade ก็คือค่าหลบนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะก็มันมาจาก passive ของซิดนะ passive ซิดเนี่ยอันแรกเนี่ยก็คือ เวลาเขาใช้ skill เนี่ยเขาจะโจมตีทั้ง map เลยนะแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยเวลาเขาฆ่าได้เนี่ยเขาก็จะได้ไอ evade เพิ่มขึ้นนะผมก็คือได้ไอ้ค่าหลบ เปิดเข้ามานะเลือดมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เค นะแล้วก็ damage ได้ ยี่สิบสอง เค แล้วก็ ability เนี่ย แล้วก็ ability damage ประมาณแสนสองนะผมเอ่อ ability cooldown ประมาณ สามสิบ แล้วก็ระยะ ยี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดเขากันนะครับผมมา อัปเกรดตุ้ม นี่นะก็จะเพิ่มแค่ damage แล้วก็เลือดตุ้ม แล้วก็ต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่มเอ่อท่าใหม่เข้ามาแล้วนะ ชวบ เมื่อกี้ผมอ่านชื่อท่าไม่ทันด้วยนะแต่ว่า เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเอ่อ ability ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องรอ สามสิบ วิในการดู ability อีกรอบด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพตัวละครกันต่อดีกว่านะ อัพต่อไปเนี่ยก็ เลือดจาก เจ็ดหมื่นเนี่ยจะขึ้นไป หนึ่งแสนแล้วก็ damage สี่หมื่นสามพันนะแล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ เวลา cooldown เนี่ยจะลดลงด้วย วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะผมอัปเกรดไปเลยตุ้ม แล้วก็ต่อไปเนี่ยอัปเกรดหมื่นสี่นะจะมีชื่อท่าว่า I am Atomic นะครับผมก็เพิ่มเลือดเพิ่ม damage เพิ่มระยะเออแล้วก็ลดเวลาโจมตีแล้วก็ เออประมาณนี้นะผมก็ I am Atomic ตุ้มเอ๊ะ มีประมาณนี้หรือเดี๋ยวเราทุกคนผมขายตัวละครไม่ได้เนี่ยแหละแก ซิดคาเกโนแกกำลังทำให้คลิปของฉันพัง ได้โปรดเออให้ผม delete เถอะ ไม่งั้น ไม่งั้นต้องเริ่มตาใหม่ โอเคนะเรามาเริ่มตาใหม่กันดีกว่านะผมเออแต่เราจะฟาร์มไอ้เงินไปก่อนละกันนะครับผมแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะพวกนะ เอายูตะมาแล้วกันเพราะว่ายูตะเออเขาวิ่งช้า เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดซิดเนี่ยเป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็ จะเสกดูนะผมว่าถ้า I am Atomic เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ อ่านะตอนนี้เงินเราเนี่ยก็พร้อมจะเสก ซิดคาเกโนออกมาแล้วประมาณนี้เลยนะผมอ๋อท่าเขาเนี่ยจะเป็นท่ากดนะครับ น่าจะ damage แรงอยู่แหละหรือเปล่า โอเค แล้วก็ ability damage เนี่ยประมาณ สองแสนเก้าหมื่นค่อนข้างที่จะ กระจอกเลยทีเดียว <laughs> บอกเลยว่าแวมไพร์อลิซาเบธเก่งกว่านี้มากนะผม ก็ไม่รู้ว่าตัวละครนี้จะมีการเอ่อ buff มาหรือเปล่า แต่ว่าเรามากด skill กันดีกว่านะ I am Atomics ตูม อ๋อก็จะมีแอนิเมชัน ตูมอย่างนี้เลย อือหือ ค่อนข้างที่จะนานแต่ว่าไม่มีเสียงคืออะไรไม่รู้ อ๋อ ก็ขำแล้วแล้วก็ ยกมือขึ้นแล้วก็หมุนหมุนอ่าไม่ใช่ ยกมือขึ้นแล้วก็ I am Atomics ตูมน่าจะเป็นท่าที่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นท่าที่ระเบิดทั้ง map เลยทีเดียวนะครับผมก็ มีประมาณนี้เลยนะ โอเคก็ไว้ประมาณนี้ดีกว่านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับตัวนี้สรุปเลยก็ สำหรับตัวนี้สรุปเลยก็เอโตะดีๆนี่เองนะผมก็ เหมือนเอโตะเลย <laughs> แต่ว่าแค่ตีไกลกว่าแค่นั้นเองแล้วก็มี skill กดนะผมแต่ว่า skill กดมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ damage แรงเลยนะฮะก็ ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะก็รีบหากันนะครับผมเพราะว่า ผมเหมือนเห็นคนเล่นดีออนเดี๋ยวตอนนี้ประมาณห้าหมื่นเกือบหกหมื่นนะแต่ว่าตัวละครมันเหลือสองหมื่นก็ รีบๆหน่อยละกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับสียาครับผม